เอาพี่น้องครับ เดินไปเดินมาย่างไปย่างมาเจอตะวันฉายครับ ตะวันฉายนี่เป็นควายจากเมืองย่าโม
ครับผม
นะครับ เป็นควายจากฟาร์มไหนครับท่าน ฟาร์มอะไรครับ
ฟาร์มชัยชนะฟาร์มครับ
ชัยชนะฟาร์ม เมื่อนี้มาจากโตครับ มากี่ตัววันนี้
มาตะวันฉายแม่หยาดฟ้าแล้วก็คุณนายครับ แล้วก็ลูกตะวันอีก 5 ตัว
5 ตัว ตะวันฉายมาวันนี้นี่มาลงในรุ่นไหน
ควายยักษ์ครับ
ควายยักษ์
ครับผม
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
6 ปีกว่าๆครับ
6 ปีกว่าๆตอนนี้มีโครงการเปิดผสมหรือว่ามีน้ำเชื้อไหม
มีน้ำเชื้อครับจำหน่ายครับ
วันนี้มาด้วยไหม
มีครับ
เราเปิดอยู่ที่เท่าไหร่ถ้า 12 หลอด
ถ้าวันนี้ในงานครับ 15 หลอดให้ 5,000 บาท
15 หลอด 5,000 บาทก็พูดถึงว่าหลอดละ
ครับผม
500 บาท
ครับผม
ใช่ไหม
ใช่
แต่เราให้ 15 เลยวันนี้เฉพาะงาน
ให้ 15 เลยครับใช่เฉพาะในงานวันนี้ครับ
โอ้ตะวันฉายนะครับพี่น้องครับนี่คือ
ฟาร์มครับ
ชัยชนะฟาร์มโอเค
ครับผม
นี่คือเจ้าตะวันฉาย เดี๋ยวตอนช่วงไหนเขาจะเข้าประกวด
เขามีแต่รุ่นลูกครับวันนี้
โอ้
วันนี้เพราะว่าประกวดไปแล้วเมื่อวานครับ
โอเค ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาโอเค
พี่น้องครับ อีกหนึ่งโตนะครับ ผมก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตัวนี้คือตัวไหนลูกตัวไหน
ตัวนี้เป็นเจ้าบิ๊กโพชัยลูกนครหลวงครับ แม่เป็นใบหยกครับผม
อายุ
อายุได้ปีกับ1 เดือนครับ
ปีก็1 เดือน
ครับ
ตอนนี้ความสูงลายไปได้พ่อ
อยู่ที่140พอดี
เมื่อนี้สิเขาประกวด
รุ่น100ไม่เกิน140ครับ
ไม่เกิน140
ครับผม
โอ้ยเมื่อนี้อันนี้สมัครแล้วได้เบอร์แล้ว
ได้เบอร์แล้วเบอร์19ครับ
ห้วยสิบ่ออกเบอร์อื่นบ่ครับ
<laughs>
ต้นโตเง่าสมุดล่ำโตดี แม่เล่าใหญ่บ่พอ
แม่150ครับ
ปาดพี่น้องครับเบิ่งไข่เบิ่งความงามขาวจานผ่าน
อยู่ในดีโลกอยู่ในดี
ตัวนี้อยู่ใสพอ
อยู่โพชัยครับบ้านโนนใหญ่ตำบลคำพูอุงอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
เอาอยู่ฟาร์มพ่อใหญ่หยัง
ฟาร์มนอกหน้าเดียครับพ่อนิด
น้องหน้าเดีย
ครับพ่อนิดฟาร์มครับ
พ่อนิดฟาร์มบ่
ครับครับ
พ่อนิดบ่จับพวกอยู่นี่
ครับผม
โอ้พ่อนิดมีเบอร์บ่
มีครับ
เบอร์หยังครับ
086ครับ
ครับ
234
ครับ
0631ครับ
มีควายในฟาร์มหลายบ่
นี่อยู่6ตัวครับ
ขายบ่อยู่ในฟาร์ม
ขายครับ
ครับพี่น้องไปแบ่งปันขายบ่
ขายทุกตัวครับ
ตัวนี้ขายบ่
ตัวนี้ก็ขายครับ
เปิดแพงบ่
เปิดไว้ที่250,000ครับ
250,000
ครับผม
180,000ขายบ่
ยังบ่ขาย ยังไม่ได้ขาย
ถามเพื่อเพิ่น
ครับผมครับผม
เนาะ เอาพี่น้องใบหลอดมีบ่
มีครบครับ
โอเค เอกสารครบ
นครหลวง
ขอบคุณคุณพ่อนิดได้หลายครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ